สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยนะครับผมก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแก้วด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะคะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมนั่นคือสักทองทุกคนแต่ว่ามาแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมมาในส่วนของรังผึ้งนะคะผมอย่างที่บอกเนาะมันจะมีสักทองสักฟ้าและสักดำนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ต้องบอกก่อนนะถ้าเสียงไม่ค่อยชัดนะคะผมมีเสียงหมาเสียงนกเสียงกาคือไม่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าพี่แก้วอัดคลิปที่ต่างจังหวัดนะครับผมอ่ะ วันนี้พี่แก้วน่าจะมาสุ่มสักฟ้านะคะผมเพราะว่าสักทองกับพี่แก้วมีแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีสักดำกับสักฟ้าเนาะงั้นเดี๋ยวครั้งนี้จะเอาสักฟ้ากันนะคะพี่แก้วต้องหาให้ได้กี่โทเค็นอะ2โทเค็นเนาะ ใช่ไหม นี่อ๋อ30 <laughs> มองเป็น2อ๋อทั้งชุดคือ30โทเค็นแต่ถ้าเอาแค่สักอย่างเดียวจะแค่2โทเค็นนะฮะแล้วก็อยู่ได้แค่3วันด้วยฉะนั้นเราต้องหา30ป่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า ช่วยคำนวณด้วยนะครับผมพี่แก้วไม่มีเครื่องคิดเลขในตัวนะฮะมีเพชรนะครับผมอยู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้82738อ่ะไปสุ่มกันครับผม30โทเค็นป่ะ ถ้าโชคดีมันก็อาจจะออกในตู้ก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าโชคร้ายก็จะเป็นแบบพี่แบบเนี้ยซื้อต่อเลยซื้อต่อเรื่อยๆครับผม โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอุ๊ย มา2เดี๋ยวแล้วคือมีแต่กล่องอะคืออะไรอะคือกล่องออกรัวมาก ต่อเลย โอ้โหมีแต่กล่องบ้าบอคอหอยพอก เฮ้ย มาโห ไป เดี๋ยวก่อนนะ1อ๋อ1หิน ใช่ปะ1หินแรกได้3ไอ้นี่หรอ1หิน โอเคมีอยู่อะไรโอเค แรกเลย อ่ะตอนนี้มี12แล้วนะครับผมปะจะครึ่งทางแล้วครับผมปะต่อเลย อุ้ยมีความยุงกัดด้วยนะเอามาอีก3ครับ โอเค ขอให้มันออกแบบนั้นเรื่อยๆได้ไหมทุกคนฝากเป็นกำลังใจพี่แก้วหน่อยเร็ว <laughs> คือยุงก็กัดนะเอาจริงเราต้องมาส่งคลิปให้น้องๆดูนะครับผมจะได้รู้ว่าเบื้องต้นเนี่ย หมดเท่าไหร่นะฮะเท่าไหร่แล้วตอนนี้23แล้วมาอีก7ครับผม โอ้โห ก็และกล่องมันแลกกลับไม่ได้ด้วยใช่ไหมเรียบร้อย เฮ้ย2แล้วอีก1ไหมมาเอ้ย มาเอายังเว้ย27 <laughs> เฮ้ยครบแล้ว30นะครับผมเมื่อกี้มีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมฝากคำนวณให้หน่อยนะครับตอนนี้พี่แก้วเหลือ79438นะครับผมลองคำนวณให้หน่อยว่าทั้งหมดนะครับหมดไปกี่ไดมอนด์นะครับผมสำหรับสักฟ้าตัวนี้นะครับผมอ่ะพี่แก้วขอแลกเลยแล้วกันนะฮะ เอาเป็นตัวผู้หญิงเพราะว่าพี่แก้วน่าใช้ผู้หญิงมากกว่านะครับผมนี่ก็ใครดูแล้วนะผมอยากไปถึงสักทองก็ไปต่อได้เลยนะครับผมแต่ใครอยากได้สักฟ้าก็ไปลองคำนวณกันละกันเนาะว่าออกประมาณนี้นะคะผมก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเค ถ้าอย่างนั้นนะผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะครับผมสำหรับสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเลย แต่ว่าตั้งใจจะทำให้นะฉะนั้นขอคนละ1ไลค์นะครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Till I collapse. I've been moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You